โอเคนะผมตอนนี้เราก็อยู่กับเว็บ141โซนนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสุ่มID Free Fire นะครับ ก็เปิดเพื่ออยากให้น้องๆมีรหัสดีๆเล่นกันทุกคน นี่นะครับเขียนหน้าเว็บเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่ม ไม่รู้ต้องดูก่อนเดี๋ยวผมจะไปสมัครก่อนนะครับ สมัครก็คือ เดี๋ยวผมขอสมัครก่อนนะครับ สมัครมั่วๆเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน นี่นะครับ เอาสมัคร ใครสมัครไม่เป็นก็สมัคร ล็อกอินกับเฟซไปเลยก็ได้นะครับ นี่ เข้าสู่ระบบสำเร็จนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคพอเราเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วก็กดมาที่เติมเงินครับ
Okay.
ใครที่เติมเงินไม่เป็นนะครับก็ดูได้นะครับ วิธีการเติม ก็เขียนบอกนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเข้าหน้าเว็บกันเลยนะครับ มาครับทุกคนตอนนี้เราอยู่หน้าเว็บละเดี๋ยวผมจะตอนนี้ผมมีอยู่100เครดิตนะผมเติมมาละโอเคเดี๋ยวผมจะ เลือกเป็นสุ่มไม่มีเกลือแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองดูอันนี้ก่อน ได้มีท่าปักธงกับเพชรนะครับผม ผมว่ามันยังไม่เหมาะกับผมนะครับ ผมจะดูทุกอันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นท่านะครับ ยังไม่เหมาะนะครับ เดี๋ยวดูอันสุดท้ายนะครับ อันนี้ สุ่มยังไงก็ได้นะครับใช้99แต่ผมมี100เครดิตเป๊ะนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะสุ่มเลยนะครับ ไปครั้งเดียวรู้เรื่องครับ สุ่มยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับ ได้หมด ธรรมดานะครับรหัสก็อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับนี่เขียนบอกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้ารหัสให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเว็บอะไรวะ เดี๋ยวไปหนึ่ง น่ารักก่อน เว็บ141โซนนะครับก็ใครที่อยากสุ่ม นะครับโอเคเดี๋ยวผมเข้ารหัสให้ดูก่อนนะครับ โอเคนะผมตอนนี้ผมก็ได้ ID หมวก F มาแล้วนะครับผมใครที่อยากจะไปสุ่มนะครับเว็บ141โซนนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไปตามสุ่มกันเยอะๆนะครับโอเคครับ
โอเคนะผมก็วันนี้ผมจะมาขึ้นรหัส Free Fire ให้ดูนะครับผมก็ ใครที่อยากจะเห็นชุดรหัสที่ผมจะแจกนะครับก็ไปดูคลิป ที่แล้วของผมล่าสุดคลิปล่าสุดของผมเลยนะครับก็ไปดูนะครับ ก็ ผมอาจจะลงคลิปนี้ช้าหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผม ยังไม่ว่างนะครับผมก็ประมาณนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูกิจการสายฟรีก่อนนะครับ ผมได้แล้วนะผมรับไปแล้วเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะครับเป็นชุดผู้หญิงนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับชุดผู้หญิงตัวนี้เลยนะชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับ ชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับ AK ผมอยู่เลเวล4นะครับผม ไม่มีตังค์อัพจริงๆนะครับ ใครที่อยากจะเติมให้ผมให้หยอก หยอกหยอกทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูอันใหม่เอาไปดู skin ปืน SCAR นะครับเรายังไม่ได้ดู ดีนะครับ skin
skin สกา
skin SCAR นะครับ skin SCAR อันนี้ ผมอยู่เลเวล4นะครับ เพราะว่าผมไม่มีตังค์อัพจริงๆนะครับนั่นแหละ XM8 ผมก็อยู่ที่เลเวล1นะครับ MP ถ้ามารอบหน้าผมเอาแน่นอนนะครับ ถ้ามานะ เจ็บคอมากเลยทุกคนXM8 อยู่เลเวล1นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลังอาวุธกันครับ บอกเลยนะครับว่าปืนหลักๆของผมครบนะครับ นี่นะครับ
ปืนหลัก
ปืนหลักๆครบเลยนะครับผมดูเนี่ยครับ AUG นะครับ แล้วก็ปืนอันนี้นะครับ ดูเลยนะครับผม เจ็บคออ่ะทุกคน เนี่ยผมอันเนี้ยไม่อยากจะพูดอ่ะมันเจ็บคออ่ะ เอาเป็นว่าดูเอาเองเลยนะครับ เจ็บคอมากเลย เนี่ยปืนหลักๆครบเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นรหัสให้ดูเลยนะครับ บนหน้าจอของผมเลยนะครับ ก็ใครที่ได้นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแจกรหัสตัวใหม่ก็อย่าลืมติดตามรับชมคลิปของผมด้วยนะครับ ก็ ใครที่อยากจะเล่นกับผมนะครับ ก็สามารถแอดไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดไปดูตรงประวัตินี้นะครับ อันนี้เลยนะครับ ก็สามารถทักมาหาผมได้นะครับ ทักไปทางเฟซก็ได้นะครับ ไปทักไปทางแชทนะครับ ผมก็ ไม่ทักไปทางไลน์ดีกว่านะครับ เพราะว่าทางเฟซมันไม่ขึ้นนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ทักไปทางไลน์นะครับ ดีที่สุดมันขึ้นนะครับ ใครที่อยากจะเล่น1-1นะครับ ทักไปเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ CY ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแจกรหัสตัวไหนก็เราจะไม่พลาดกันนะครับ ใครที่ติดตามผมก็ ผมจะหารหัสมาแจกภายในพรุ่งนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ